ฮะ
ก็บอก
เบโดนกักตัวเหรอครับโดนกักตัว14 วันนะว่ะ
โอลุม
อะไรนะ
โอลุม โอลุม
อาจจะปีนแล้วปีนได้เหรอ แล้วมาอยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
แผล
โดนอะไร
โอลุมา
หกล้มมา
หกล้มมาใครผลักป้าหน่อยป่ะ
กาเต
ฮะ
เอง
โลเอง
ล้มเองโอ้โห ล้มเองเหรอ ไม่อยู่ เมื่อกี้เห็นป้าหน่อยป่ะ แล้วไปหกล้มตรงไหนอ่ะบ้านไหน ไปไหนอีกแล้ว
ไปบ้าน
จะหาป้าหน่อยป่ะ หาป้าหน่อยป่ะ ไม่หา แล้ววันนี้ไปหาไปไหนกันหมดอ่ะแล้วไอ้เบไอ้บูไปไหน ไปเรียน เหรออ๋อเหลืออยู่คนเดียวเหงาป่ะ มีช่องเล็กช่องน้อย อะไร อะไร ชี้อะไร ฮะ